โอ้โหกูโดนเมียกูกอกพันหนึ่ง
เอาไหม
ไม่เอาใครเอาก็บ้าแล้ว
เอานั้นต้องไม่กรอก
มันมามันมา
ไอ้ใบได้ปืนเขียวยัง
เราได้ เอ็ม โฟร์ เอ็ม สิบหก
โอเคโอเค
เดี๋ยว
บิวเดี๋ยวหาปืนนาโต้ให้ผมด้วยนะ
ผม
เออพี่โอหาหาปืน auto ให้น้องเลยน้องได้ เอ เค แล้ว
มี เอ เค อ่ะ มีรถซาเล้งสามอ่ะ
ใช่เหรอ
หัวเมืองพี่อ่ะ
ผมเรียนกบดีกว่า
เฮ้ยรถวิ่งทางนี้
Watch out!
เหมือนจะเข้ายาร์ด
เอ้ยมันไปลาย
เฮ้ยมันมันมันจอดมันจอดข้างหลังข้างขวา
Watch out! Okay.
บ้านนี้เหรอติ๊กให้ บ้านติ๊กเหลือง
Marked a location.
มองนะเห็นแล้วใช่ป่ะ
ตึกแปด มามานี่มันขึ้นมา
อืมอืมอืม
เอาผมให้พี่มา
เราจะออกไงดีอ่ะ หรือว่าเรารอยิงมัน
ผมมีมอไซค์อยู่อะ
มอไซค์มันมีบ้านแฝดอ่ะไบ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตึกตึกตรงข้ามตึกตรงข้ามตึกตรงข้าม
ตั้งอยู่มันเอ้ยเบง
ตึกไหน
คืออะไรวะตึกตรงข้าม
ตึกตรงข้ามผม
ตึกนี้เหรอ
ไอ้เชี่ยมันมามาได้แบบไม่ได้เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
Watch out!
โอเค
มีเหรอ
มีมีมีให้ผมออกเลยไหมหรือว่าจะให้เชิญตรงนี้
ออกมึงโดนปาดแน่
มันออก เราไม่มีรถเลย
ออก
เรามีรถไบค์แต่แต่
ออกซ้ายไง
เฮ้ยรถมาขวาผมรถมารถมาทางสองร้อยหกสิบ
ตอนนี้เรา
ทางทุ่งพี่โอ
ทางทุ่งใช่ไหม จะสเปรย์ไหมจะสเปรย์ไหม
ผมรอคันสองอยู่อะ คันแรกไปแล้ว
นี่มันไปนี้
เฮ้ยมันจอดบ้านนี้หมดเลยเออ
มันเล่นบ้านนั้นเหรอ
ม่อนม่อนพี่ขอพี่ขอ ดี พี ได้ปะม่อน
เอาอีก
ดี พี คุณสี่เอาไหมพี่หน่อยพี่ยิงได้
ผมตัดยางนะพี่โอ
สองตัวนะ
อันนี้ไม่มีอะไร
เฮ้ย
ยังไง
โฟกัสปิ้งหน่อย
หน้าขวาผมมีตัวหนึ่ง
บอกนะ
โฟกัสปิ้งหน่อย โฟกัสปิ้งหน่อย
เฮ้ยไบร์ทบ้านนี้มี
หน้าขวาผมมีตัวหนึ่ง
บ้านติ๊กเหลือง
ใบไม้เองใบไม้เอง
มีห้องน้ำตัวหนึ่ง
บ้านใหม่
ใบไม้เอง
ห้องน้ำตัวหนึ่ง
พี่โอไปไม้ที่เดิม
มาร์กแล้วมาร์กแล้ว
ผมไม่เห็นนะตอนไม่ปิงอ่ะตอนนี้ผมไม่เห็นอ่ะ
ห้องน้ำห้องน้ำ
ไอมอนไปเชื่อมไปปิงได้ป่ะตอนนี้เรารับสองทางเลย
เดี๋ยวเรา
น็อก
ไปไปมองอ่ะ
ตายตายตายหนึ่ง
สวยสวย แล้วบ้านตรงข้ามอ่ะตึกตรงข้ามอยู่ป่ะ
ตรงไหนอีกตัวนึง
Watch out!
ตึกตึกตรงข้ามยังอยู่อยู่
อ่าเอาพี่มองให้
ผมผม
อีกตัวนึงอยู่ไหนปิง
พี่มองให้
ผมนั่ง
พี่มองอยู่พี่มองอยู่ตลอด
ลงมันอยู่กับพี่ปิงกี่ตัวตอนเนี้ย
เฮ้ยได้ยินละ
สองมั้ง
ทางนี้ใต้ตีนเรา
Watch out!
ม่อนม่อนไปเชื่อมพี่โอเลย
ใช่ป่ะเสียงย่าใครเสียงย่าใคร
แต่ย่ามันดิ
ไม่รู้ไม่รู้พี่โอเดี๋ยว
มั้ง
หรือว่าเสียงไอมอนแต่เสียงมาจากทางนี้
Watch out!
อันนั้นนะไม่ใช่ผม
ปิงมาเรียกได้ไหม
หืม
แบบว่ามุมมุมเองปิดอ่ะมันมาเองเรียกได้ไหม
ได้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 
พี่ <coughs> จะได้โฟกัสทางพี่โอ
อันนี้เน็ตเช็คพี่นะพี่เช็คเน็ต
อ่าฮะ ผมมานะผมขึ้นผมตึกผมอยู่บนตึกวิโอนะตอนนี้
อันนี้เน็ตใครลูกสองไม่ใช่ของพี่
นี่มัน อาจจะเป็น คิว โฟร์
ไบร์ทเราบ้านติ๊กเหลืองไปยังอ่ะ
ยัง <coughs> มันออกดาเซียออกไปคันหนึ่งอะ
พี่ไม่เห็นรถไปแล้วอ่ะ
แต่ใบคิดว่ามันออกไปแล้วอืม เพราะว่าใบตัดล้อมันไปปุ๊บแล้วทีนี้มันก็มารับเพื่อนเลย
สโมคใคร
น่าใช่วะ มัน
ไม่ใช่ของใบ
ถ้าปลาตรงนี้ได้พี่ว่ากำแพงว่ะ
โหลายลายลายปั๊มโคตรแน่นอะ
ไม่ใช่กำแพงนะ อ๋อตึกตึกตรงข้ามตึกตรงข้าม
เฮ้ยเจอละ จะน้องไอ้เหี้ยไม่น้อง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้ามไหม
ตรงไหนอะพี่
วิ่งตัดไปอ่ะมันวิ่งตัด
ข้ามไหม
น้องหนึ่ง
ไปเลยสวย
ข้ามข้ามเนี่ย
เจ็บมากเจ็บมากปิง เอาป้าไบ
เอาได้เอาก็เอาแม่งเอาเลย
เอา
เอาแม่งไปเลยปะ
อยู่ตรงไหน
ตึกนี้ตึกตรงข้ามตึกตรงข้ามตึกตรงข้าม
มันอยู่ตรงไหนพี่โอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ฉัน
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
อ๋อ
สวยเหลือเหลือเหลือข้างล่างเหลือข้างล่างเหลือข้างล่างตัวเกียวขาดขาดกูขาดกูชัวร์
น้อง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 
รอรอรอ
ข้างข้างหลัง เล่นต่อให้หน่อยพี่ปั๊มเลือด
อ๋อเจอละเจอละ
พี่เดินข้ามถนนนะ
เฮ้ยตรงที่น็อก
ไม่ไม่เหลืออีกตัวนึงอีกตัวนึง
ในในตึกในตึก
ในในใน
ข้างใน
ในตึกในตึกกับพี่ในตึกกับพี่
ตึกในตึก รอรอรอก่อนรอก่อนรอก่อนพี่
รออยู่รออยู่
มันโดดมันโดดออก
โอพันยาไปก่อน
ฟังอยู่
ไอ้หน้าหน้าไอ้บ้านหน้าไอ้บ้านมันวิ่งมันวิ่ง
มันโดดออก
หมดหมดหมดมันโดดมันโดด
มันโดดออกสวยสวยสวยหมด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 เก็บของให้เก็บของมันเลย
พี่โอจังหวะอย่างนี้ดึงยาไปก่อนเลย
พี่ไม่มียาพี่ไม่มียาพี่เลยเล่นเมื่อกี้
อะไรเดี๋ยวผมดูให้
อ๋อโอเคโอเค
กระสุนเขียวมีนะ
แล้วมัน
ผมดูให้เดี๋ยวผมให้ผมดูให้อยู่นะ
มันดีดีมีดีไหม
มีคา มีคาคูณหก มีคาคูณหกนะศพสุดท้าย
โอ้ไอดีไลน์มึงอะไร
ผมไปดูคนก่อน
ปั๊มน้ำมันมีอ่ะ
เฮ้ย
ฟังนะเว้ยเราต้องอ้อมบนสุดๆเลย
ไอโอ
ปั๊มน้ำมันมี
ไอ
ว่า
ปั๊มน้ำมันมี
ดีไลน์อะไรนะ
อืม
ปั๊มน้ำมันมี
โอริโอสามสี่หนึ่งมั้งดูเอาดิอ่ะ
ปั๊มน้ำมันนะ
เมื่อกี้ไม่ได้ใจร้อนนะเมื่อกี้เมื่อกี้มันต้องเล่นอ่ะเพราะว่าไม่มียา
อืมอืมอืมโอเคโอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง
พี่เอาเก็บใส่ไหมมันเอาดีไหมเอาดีพีไหมมีสโคปเหลือ
ค่าของคนละพัน
อ๋อ
ไหม
อะไรได้
มีหกศพคามอนเอ้ยปิงตัวสุดท้ายอ่ะ
พี่พร้อมนะให้ทำอะไรบอก
โอเค พี่โอพี่โอผมผมผมไปเก็บของก่อนนะ
อ่ะเก็บอะไรปิง
คือตอนนี้เราตอนนี้เรามีมอเตอร์ไซค์คันเดียว
ให้พี่หารถป่ะ โอเคโอเค
มีมอเตอร์ไซค์ใบสองล้อคันเดียว
ไปดูมานะเดี๋ยวไม่เอานั่งก่อนฟาร์มก่อน
ฟาร์มเลยฟาร์มเลย
เทเทเทของ
ผมอยากได้ยานะ
ปัญหาปัญหา
นะมันพี่พี่ขอพี่
พี่เก็บสโมกให้
พี่บามีรถคันเดียว
ขอเทของนะ พี่ขอเทของนะพี่ขอเทของนะ
แต่พี่ไปเดี๋ยวพี่ไปเอามอไซค์ตรงนี้ให้ตรงมุมให้
อ่ะงั้นก็มีรถมาสองคัน มีมอเตอร์ไซค์สองคันเพราะใบมีมอเตอร์ไซค์สองล้อคันหนึ่ง
ไม่ต้องเอากระสุนไม่ต้องเอากระสุนนะจะเอากระสุนไหม
อ่าใช่ใช่พี่ได้ซาเล้งใหม่มาคันหนึ่ง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
พี่แบ่งได้พี่แบ่งได้
<coughs> เราไปจอดเขานี้ก่อนได้พี่
เข้าไหน
กระสุนมาพี่บิง
ตรงนี้
ผม
ได้ได้
ไม่ไม่มีพี่พอแล้วพี่มีพอแล้ว
แถวแถวเขานั้นน่ะพี่
อันนี้ซาเล้งนะเว้ย
พี่มีพอแล้ว
ใบมัง ใบใบสองล้ออะ
โอเค
แต่ว่าใบเห็นอะ
มาดิมาดิ
ใบเห็นอะไรปั๊มแม่งโคตรแน่น
อืม
ขับผ่านไปสามสี่ตีอะ
แน่ๆปั๊มตีหนึ่งปั๊มตีหนึ่ง แน่ๆปั๊มตีหนึ่ง
บอกเลยครับตอนนี้ใครก็ได้ไปดูโคนาซี่มาแล้วฟอร์มขึ้น
ใช่เหรอวะ
<laughs> เออ
บุรีรัมย์ไง
รู้แล้วรู้แล้วพี่เอโอเคสเปย์
เออโอเคคูณหกมัน
แผนสองแผนสามให้ไว้หน่อยแผนสองแผนสามให้ไว้หน่อย
เข้าทางไหนวะ เข้าทางไหน
ไม่ก็
เขาไหนวะพี่โอที่มันส่งบ้านนี้ได้อะ
ไอ้ปิงมึงขับดิปิงมึงขับดิมึงขับดิไอ้ปิงมึงขับดิไอ้ปิง
เขาเขาที่มันส่งบ้านเนี่ยอ๋อนี่นี่
เขาไหนที่ส่งบ้านไหนบ้านนี้เหรอใช่ใช่เขาติ๊กส้ม
เออ
คือเราต้องค้ำเขาติ๊กส้มคนหนึ่งแล้วก็เขาเนินเนี้ยมันจะกดบ้านได้ทั้งทั้งหมดเลยอะ บ้านติ๊กไอ้ตรงเขาติ๊กเหลืองอะมันจะส่งได้
อืมโอ้โหเหี้ยอยากได้รถมากเลย
ก็ไม่อีกนะพี่ไบร์ท
เออ
มันต้องขึ้นข้างบนเพื่อที่จะค้ำอ่ะเขาจะขึ้น
โอ้ยมีไอ้สัส
เฮ้ยมีรถมอนลงมา
อ่าพี่กดให้อยู่แล้วพี่พี่รอยิงพี่รอยิง
มีรถจอดมีรถจอด
ปิงออกขวาดิปิงหน้ากระดานหน่อย จะจอดใกล้กันมาก
เนี่ยมา เนี่ยมานะ
ปิงปิ
โลโลโล
ตรงไหน
งอ้อมขวาได้ปิง
ตรงไหน
ผมโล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 
มันมันมีรถจอดอ่ะพี่ไม่เห็นว่ามันอยู่ไหนเว้ย มอนพันยาไป
อยากเอารถไปชิดนี่ว่ะ
พี่โอ ผมผมผมเอารถไปไกลๆได้ไหม
เนี่ยเอารถไปชิดนี่ได้นะเว้ยขึ้นขวาเนี่ย
ขอปิดไกลได้ไหม
ไปไปผมล็อกให้ผมล็อกให้ขวาบน
ปิดปิดไกลๆนะ
อืม
ตรงนี้สวนแล้วกัน
ได้ปะ
ไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยข้างบนมีเปล่าวะข้างบนมีข้างบนมี
บนสุดนะนะ
ตรงนี้มีตรงนี้มี ตรงที่ผม mark เลย
ปิงปิงมองพี่ปิง
มองอยู่มองอยู่ ถ้าเขาขึ้นมาผมสวนได้ เขาเนี่ยนะ
ปิงตุ๋ยได้ปิง
กดอยู่ตรง อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้
พี่โอผมไกลผมไกลผมไกล ผมร้อยยี่สิบพี่ดึงได้พี่ดึงก่อน
น็อกน็อก
สวย
มัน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  มันอยู่เฉยๆมันมันเดินตามพี่มามันเดินตามพี่มา
อะไร
พี่โอพี่โอผมผมผมตัดซ้ายเลยนะผมตัดซ้ายเลยนะ
ตัดขวามาตัดขวามาตัดขวามาหน่อยตัดขวา
ผมเดินผมเดิน
โอเค
มาหน่อย
ผมเดินนะพี่บาสผมเดินผมเดินผมเดิน
ในบ้านในบ้านสีฟ้า
ปิงตัดขวามาปิง
พี่ระเบิดม่อนถือปืนม่อนถือปืนม่อนถือปืนพี่ระเบิด
ตัดมาอยู่ตัดมาอยู่อยู่หลังพี่เลย อยู่หลังพี่เลย
บ้านสีฟ้าเหรอบ้านสีฟ้าเหรอ
พี่โอ
เออ
อันนี้บ้านนี้
บ้านสีฟ้า
พี่โอจ้างตำแหน่งเลย
ปิงชิดปิงปิงเช็คขวาปิงไป
ม่อนมาม่อนมา
พี่บาสใจเย็นนะพี่บาส
เช็คขวาปล่อยเขาเล่นบ้านไป เราเช็คขวาก่อน
อ้าวมันหายไปไหนวะ
ไม่มี ใต้เนินเปล่าวะ
วิ่งถอยไปปะ
ถ้ามันยิงกูมึงยิงมึงกูพร้อมเทรดอ่ะปิง ปิงพี่ว่าเช็คแค่นี้พอแล้วปิง
อ่าผมเช็คก่อน
เยอะไป
ไม่มีไม่มีพี่โอ
เอาเช็คแค่นี้พอ
พอแล้วพอแล้ว
มันหายว่ะพี่มัน
เช็คแค่นี้พอ
มือ
หายว่ะ
เออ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 
ใต้เนิน
มันพี่เก็บของมัน
อ่ะแล้วแล้วพี่มองให้พี่มองให้พี่ปาสมกนะพี่ไม่เสียดายนะ
เอา
ไอ้ปิงมองขวาไปเลยพี่มองซ้ายให้
มีคาคูณแปดอะ
พี่ขอเลือดหน่อย
ผมขอนะ
พี่ไม่มีเลือด
ผมผมเก็บอันหนึ่งนะ
เฮ้ยฝากเก็บของหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
กดให้อยู่กดให้อยู่
อยู่ไหนวะพี่ไบร์ทอยู่ไหนวะ
ผมพันยาผมพันยาไม่ไม่เห็นไม่เห็นผมพันยา
นี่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 ต้นไม้นี้
เฮ้ยผม ผมชี้ขวาได้ไหมวะ
โอเคผมเนตผมเนต
จีจีขวาเสียเปรียบ
ผมเนตไปแล้วผมเนตไปแล้วผมเนตไปแล้ว
เนินเราได้เปรียบอ่ะ
ยิงซ้ายไม่ดีกว่า
โอเคโอเคผมลองกินขวาเลยไหมถ้าผมลองกิน
ให้มันถึงไว้
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
ขวาเลยไหม
ไม่
ดี ดีไซน์เอา
เออเออเออ
เออ รู้เรื่องรู้เรื่อง ลงแป๊บ พี่โอกี่ตัว
เจ็บเจ็บเจ็บ เห็นตัวเดียว
มอนมามอนมามอนมาพี่โอผมเชื่อใจพี่นะ
เห็นตัวเดียว ตรงนี้ถ้าเองชนซ้ายอ่ะพี่โคดได้
ผมเดินเกมนะผมเดินเกมนะพี่โอปล่อยผมเล่นนะ
เดินไปเดินไปเดินไป
ปิงปิงเดินมา
พี่ไบร์ทใจเย็นสิบเมตรสิบเมตร
ปล่อยผมเล่นนะ
หน้าพี่หน้าพี่มอน
ไป
อ๋ออยู่ขวาอยู่ขวา
พี่รออยู่
ไปซ้ายหน่อยไป
เจอละ เฮ้ยผมผมผมปาเนตได้ผมปาเนตผมปาเนตผมปาเนต
น้องหนึ่ง
มองซ้ายให้มองซ้ายให้
ตรงไหนปิงตรงไหน
อยู่หน้าผมเลย
หน้าพี่มอนมันหน้าพี่หน้าพี่มอนหน้าพี่
เออเออ
รอปิงรอ
โอ้หน้าผม
มอนมอนหนึ่งมา
นั่น
ปิงไม่ไหวดึงมาหน้าเดินปิงแต่พี่เอาลงไปช่วยละ
ตายตาย
สวยสวยสวย
สวยสวย
ตายตาย
หมดหมดอันนี้ตีซิกหมดตีซิกหมด พี่ไบร์ทผมดูให้
ฮู้
โอเคเราได้รถเราได้รถ
โอเคโอเค
พี่ขออยากฟาร์มยาพี่อยากฟาร์มยาเฉยพี่ไม่มียา
เอาเลยพี่เดี๋ยวผมดูให้
เฮ้ยเปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยวคิดคิดคิดที่ก่อนคิดที่ก่อน
ฟาร์มได้เหรอมองคนให้
คิดที่ก่อนที่คิดอ่ะ
ว่าเอาไง ตรงนี้อะว่าไง
ปิงคิดเลย
ได้สุดท้าย
เราจะไปเล่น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 ปั๊มนี้ไหม
พี่มองคนให้
ผมอยากได้
เล่นปั๊มนี้ไหม
เออผมพี่ผมว่าผมว่าเล่นเล่นฝั่งนี้ก่อนเว้ย
เล่นปั๊มนี้แล้วก็จ่ายแล้วกระจายไปเขา
โอเค
เออเล่นเล่นฝั่งนี้ไปเล่น
เนี่ยเล่นแถวนี้ก่อน
แล้วเราพี่เช็ครถให้มีหนึ่งสอง
ฝั่งนี้กัน สองสามสามละ ผมเอาดาเซียไป
พี่เอาเอาคุณหกปะเอาคุณหกปะ
พี่ทิ้งพี่พี่ทิ้งซาเล้งเลยนะ พี่อยากได้สเปรย์
ผมเอาดาเซียไปผมเอาดาเซียไปละ
พี่ผมอยาก
สเปรย์คูณสามอะม่อน
มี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 
แม่งไม่มียาไว้เฮีย
พี่ให้พี่ไปก่อนไหมหรือว่าไง พี่ไปไก่ปิงก่อนไหม
ไปไปไปก่อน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 
โอเคโอเค
ผมไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้วไปยึดโพก่อนพี่โอ
ได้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 พี่ออกแล้วนะ
เรื่องเรื่องของเรื่องเรื่องของให้เขาเคลียร์กันไป
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเราไปหาที่กันก่อน
มันเดี๋ยวพี่เก็บคูณหกให้พี่โอแป๊บ
ผมมีคุณหกผมเก็บมาแล้ว
อ๋อโอเครู้เรื่อง ไป let's go ตามเพื่อนไปเลยน้องพี่เก็บมันก่อน
พี่เก็บน้ำมันมาสองถังแล้วนะ
ผมมีถังนึงผมแม่งไม่มียาสักอันเลย
มี first aid อันเดียวอ่ะมีอันเดียว เสีย
ได้ป่ะปิง
แถวเอ้ยพักพักแถวนี้ได้พักแถวนี้ได้
ถ้ามีมึงก็ตวัดเนินไปเลย
เสา พักพักเสาผมพักเสาได้ผมพักเสาเติมน้ำมันวันหนึ่ง
ให้พี่ไปเช็คไหม
อืม
ให้พี่ไปเช็คไหม
ลอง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 ไปเช็คดูลองไปเช็คดู
ติ๊กไหนติ๊กส้มใช่ไหม
นี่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 
Marked a location.
ติ๊กดิติ๊กดิอย่าหลุดติ๊กดิ
นี่พี่โอ อย่าอย่าปั๊ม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 อยากผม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 อยากได้ปั๊มผมอยากได้ปั๊ม
เออพูดเลย
หาเลยนะปั๊มมันปิดออกหลังได้
มองมองฝั่งซ้ายนะพี่โอมองฝั่งซ้ายได้ไหม
พี่พี่ยังไม่ข้ามนะ
มานะมานะ
พี่เช็คตัว
มานะ
โอเคโอเคโอเค
นอนก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็น
ผมอยู่บนรถวิวดูอยู่เสียงเงียบ
เฮ้ย
มองขวาอะไร
ฝั่งเอ้ย
อะไรปิง
ห้องห้องไอ้ไอ้บ้านเห็ดยิงผมมาบ้านเห็ดยิงผมมา
โอ้ยเฮีย บ้านเด็กยิงผมบ้านเด็กยิงผมเอารถแอบรถแอบว่ะ
มันอยู่ห้องไหนอ๋อมันมันอยู่มันอยู่มันอยู่ตรงสะพานเลยมันอยู่ตรงสะพานเลยผมเห็นนะผมเห็น
อ่าอ่า
เอาไงเอาไงเอาไง
จะเล่นปั๊มใช่ไหม เล่นปั๊มใช่ไหม
ไม่ไม่กระจายกระจายโซนกันไหม
อ๋ออ๋อจะเล่นปั๊มเหรออ๋อโอเคโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
เล่นปั๊มคนหนึ่งแล้วกระจายโซนกันเลยเล่นปั๊มกันแล้วแล้วกระจายโซนหาข่าวเลย
โอเคกระจายโซนนะโอเค
ตรงนี้มีตรงนี้มีตีเขียวติ๊กแล้ว
ม่อน
เล่นปั๊มสองนะ
ม่อนเล่นตรงนี้ให้พี่ได้ป่าวะม่อนบ้านเนี้ย
ตรงไหน
บ้านข้างบน
ได้ได้ได้ ถ้ามีผมถอยมาเลยนะ
อืมถ้ามีบ้อนถอยไปเลย
เดี๋ยวเช็คก่อน
ประเด็นคือไม่มียา
ทิ้งบ้านนี้ทิ้งบ้านนี้เล่นสองเลยนะพี่โอมันมีเนินด้วย
ติ๊ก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 นี่คนหนึ่งติ๊กนี่คนหนึ่งติ๊กเขียวคนหนึ่งติ๊กแทนเขียวคนหนึ่ง ไม่ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้พี่โอตรงนี้ตรงนี้
ไม่ไม่ไม่ติ๊กให้ก่อนเดี๋ยวพี่จะติ๊กลายรถวิ่งเข้า
เออสวยสวยสวย โอเค โอเคโอเคโอเค
แป๊บหนึ่งนะ โอเค ผมมี first aid สองนะ
ขยับได้ผมขยับได้ผมขยับได้
อืม
ให้พี่ตามบอกนะ
ตามมาได้นะตามมาได้นะเล่นบ้านนี้ได้เล่นบ้านนี้ได้
ไปสั่งเลยนะ
เออเดี๋ยวไปไปดูพื้นที่แป๊บ
เฮ้ยมอไซค์
เล่น เล่นบ้านได้เล่นบ้านได้
ให้ไปรีกรุ๊ปบ้านเลยปะ หรือยังไง
บอกเลยนะ พี่จะได้ไป
บ้านตรงนั้นแหละบ้านตรงนั้น
งั้นพี่ไปเลยนะพี่ไปด้วยนะเพราะว่า
พี่โอทิ้ง
พี่โอพี่โอ
ลายรถ
เลยเออ
พี่โอพี่โอพี่โอมาดูมาดูแถวนี้มาดูแถวนี้ที่เขียวที่เขียวยอมยอมยอมขับยอมขับมา
ได้ได้
เออ ยอมยอมมาเช็คก่อน
ผมว่าอยู่บ้านนี้ไหมนะผมอยู่บ้านนี้ไหมนะ
ต้องยอม
ได้ได้
ต้องยอมวิ่งมาเช็คก่อน
มาน้ำตาลเป็นป้อมเห็ดปะ
โอเค ม่อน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 หาข่าวบ้านนี้หาข่าวบ้านนี้ตีเขียวตีเขียวม่อนหาข่าวบ้านตีเขียว
อืมอืม
พี่โอดูมาน้ำตาลให้หน่อยเป็นอะไร
มันหนักมันหนักฝั่งขวาล่าง
พระน้ำตาเป็นบ้านเป็นบ้านเห็ด ข้างหลังยิงข้างหลังยิง
เห็นไหมบ้านยิงกันบ้านยิงกัน
เฮ้ยบ้านบ้านบ้านที่ปิงบอกมีบ้านที่ปิง
นี่
เฮ้ยฝั่งพี่มาฝั่งพี่มาฝั่งพี่มาขับรถตามหลังพี่มันน่าจะขับเลียบเนินไป
โอเครับอยู่ รับอยู่รับอยู่
ดูติ๊กดูติ๊กขับไปทางติ๊กเหลืองนี้
บ้านมาฟ้ามีมาฟ้ามีมาฟ้ามี
พี่โอมันจอดมันจอด
พี่โอมาฟ้า
อยู่ตรง
รู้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 พี่จะมาบังเฉย
มีพี่โอมาฟ้า
เจ้าผมเก็บรถดีกว่าวะแม่ง
เป็นบ้าไหมอะ
ๆเนี่ยมันขับไปทางเนี้ยไป
อันตราย มันมันจอดมันจอดเลยมันจอดเลยเมื่อกี้มันจอดลงมาเช็คอยู่เมื่อกี้เออมันจอดลงมาเช็คอยู่
จอดเลยใช่ปะโอเคโอเค
ผมแม่งเลยเลยขยับมา
มาน้ำตาลเราไปไปนั่งสิงสถิตไม่ได้
มันม
อืมตรงนั้นมันอยู่นะมันมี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 
ี มันมีตัวหนึ่งอะขับรถมาเมื่อกี้ตอนที่พี่ออกอะที่พี่พูดเมื่อกี้
อ๋อ
พี่โอจะคูณหกคูณสามปะ
ถ้าสมมติถ้าสมมติว่า
ไม่ไม่เอาไว้ก่อนก็ได้ของพี่พอเล่นได้
ถ้าสมมติว่าวง วงแม่งวงแม่งไปฝั่งเนี้ยไอ้เหี้ยเอาจริงอ่ะฝั่งเนี้ยแม่งคนเข้าคนเยอะมากเลยพี่ฝั่งเนี้ย คนเยอะมากเลย
อืม
เพราะว่าลานเครื่องบินมันมันมาอย่างเงี้ย
ไม่มีคนมองปั๊มไหมเนี่ยเรามองทางนี้คนเดียวทางเดียวหมดเลยนะเว้ยมันต้องมีมองทางปั๊มคนหนึ่งเว้ยเนี่ยตรงนี้มันจะมีหินอยู่อะ
อืม คิดไงวะถ้าสมมติว่าแบบวงวงสมมติวงไปฝั่งรถฮอกอะ
ผมมองบ้านอยู่นะพี่ผมมองบ้านอยู่มองบ้านอยู่
วงไอ้ฝั่งรถฮอกเราก็ต้องรอตีนี่ไงปิง
วงไปฝั่ง อืมทีนี้เราข้ามเราไม่ก็ข้ามน้ำก็ได้นะถ้าแบบไม่อยากเสี่ยงอ่ะ
เรามีเนินให้เล่นอีก เยอะแยะ
อืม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  แต่แต่ถ้าแต่แต่ถ้าไปแต่ถ้าไปฝั่งฝั่งสีเขียวเนี่ยไม่
มองมาฟ้าอยู่นะ
work ตัดออกเลย
พี่เห็นรถมาฟ้าปะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
น่าจอดหลังบ้าน
อุ๊ยพี่โดนเนี่ยนะ
เฮ้ย
อ๋อมันมันตีมันตีมันตีไล่มา
มันไล่มามันไล่มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหวอยู่
มันอยู่ไหนพี่ดูบ้านพี่
อยู่เนินหน้าพี่เลย
มองอยู่มองอยู่มองอยู่
ผมไม่ได้ไปนะเว้ยผมดูปั๊ม
อืมไม่ต้องมาไม่ต้องมา
กลัวมันขึ้นซ้ายว่ะมันขึ้นซ้ายบนว่ะ
มันจะขึ้นซ้ายมันจะขึ้นซ้ายมันจะขึ้นทางนี้
ผมเห็นแล้วพี่ผมยิงฟรีนะ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ยิงเลยยิงเลย
เฮ้ยอ๋อเสียงเสียง
ไม่เห็นแล้วมันอยู่ในเนี้ยมันลงต่ำมาแล้ว ไม่เห็นเก็บเสียงว่ะ
ไอ้มอนขับรถไปปิดนี่มอนมอนขับรถไปปิดนี่มอน
เจ็บมากพี่โอน้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่งบนเขาน้องหนึ่ง
มอนขับรถไปปิดนี่
จัดให้
ไบร์ทหลังเอาไง
มันอยู่ไหนบ้างได้ไหม
นี่นี่ทางนี้ไบร์ท
บนเขาบนเขาพี่โอน้องหนึ่งบนเขาพี่โอน้องหนึ่ง
มอนขับไปปิดก่อนมอนขับไปปิดก่อน
ตีแม่ง
มีแล้วผม
ผมล่อมาซ้ายแล้วผมล่อมาซ้ายแล้วมันสนใจผมมันสนใจผม
เออพี่พี่เดินพี่เดินพี่เดินขวาให้
มันสนใจผมมันสนใจผม
มอนเป็นไงมั่งซ้ายหน้าตีฟรี
มันจอดรถหน้าผมหมดเลยว่ะ
มันสนใจผมมันสนใจผมมันสนใจผม ตรงพี่ไบเลยตรงพี่ไบเลย
ผมไม่ น้อยหนึ่งมันไม่น้องไม่น้องไม่น้องเจ็บมาก
โอ้ย
น็อกน็อกน็อก
ไอไอตัว
ไปช่วยผมไปช่วย
เอ็มโฟร์เจ็บไอตัวสุดท้ายเจ็บไอตัวสุดท้ายเจ็บ
หมดหมด
แป๊บนึง
พี่โอ
สวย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 
เออ smoke smoke smoke
ผมไปช่วยพี่ปิงเองพี่ปิงดูพี่ปิง
อ่าโอเคโอเคพี่ชูพี่ไบพี่ชูพี่ไบ
โทษเหรอพี่ถ้าเกิดผมไม่ขับ
เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วมึงทำถูกแล้ว เมื่อกี้พี่ยิงฟรีเลย พี่ reflex แค่ตัวเดียวเอง ระวังฟังระวังติ๊กเหลืองมา
พี่โอพี่โอดูดูดูคนหน่อย
ได้ได้เหรอพี่
เฮ้ยสวยเราเล่นได้อยู่
ให้ผมไปที่เหลืองปะ
เดี๋ยวเราไปตีติ๊กเหลือง
ได้ได้ได้เหรอพี่ไปมองติ๊กเหลืองไปเหรอพี่
เดี๋ยวเราไปตีติ๊กเหลือง
ไม่ไม่ไม่ไปไปไปเห็ดก่อนไปเห็ดก่อนมอนมอนไปเห็ดก่อนมอนไปดูเห็ดก่อน
มองติ๊กเหลือง ฟังฟังเห็ดมีเห็ดมีปิ้งเห็ดมีฟังพี่ก่อน
ให้
เห็ดนี้ใช่ไหม
ให้ไปไหน
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
พี่เขา
เห็ดเหลืองใช่ไหม
ไม่ไม่เขาตรงนี้ตรงนี้ที่เขียวเขาอาจจะออกเขาอาจจะออกไง
โอเคโอเคโอเค
ผมเลยไหมให้มันไปดูก่อน
พี่เก็บเลือดนะไป
เก็บเลยเก็บเลย
พี่ขับตามเองม่อนพี่ขับตามเอง
ไม่พันยาอยู่ พี่พันยาอยู่นะเว้ยไม่ทันนะเว้ย
เขียวไม่มีเขียวไม่มี
เออไปดูก่อนไปดูก่อน
เขียวไม่มีเขียวไม่มี เขียวไม่มี
อยากได้เลือดว่ะ
นี่นี่เมา
ไอ้เหี้ยกระตุกว่ะ
แถวนี้เคลียร์แถวนี้เคลียร์ผมเคลียร์แถวนี้
ม่อนทิ้ง scope ได้เลยนะพี่ได้ scope ละ
พี่โอมีรถไหมพี่
ไม่เป็นไรผมเก็บมาใช้เอง
ไม่มีว่ะไบร์ท
เฮ้ยมันมีมันมันมันมีรถไปมันมีรถไปเร็ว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 ไปจองที่
ผมผมชนผมชนเหลืองเลยนะ
ไปซ้ายมีต้นเหลือง
เฮ้ยชนเหลืองได้เปล่าชนเหลืองได้เปล่าปิง
ผมชนเหลืองเลยนะ
ผมมองไม่เห็น
มันมีมันมีมันมีคนมันมีคนเขาตั้งโซนแล้วเขาตั้งโซนแล้ว
ค่อยๆขยับก็ได้
ตีแม่งตี
ตีป่ะแล้วแต่เอาเลยไบร์ท
เออ
เฮ้ยไปดักใต้
ไบร์ทสั่งเลย
พี่โอผมผมเติมน้ำมันพี่โอตีเลย
หรือจะ หรือเราจะไปใต้สะพาน
ผม
จะตีก็ตีได้นะ
เอาปะล่ะ
เราไปเหลืองมันไม่มีคนเราไปนี่มันมีคนไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
Marked a location.
นี่อันนั้นน่ะไม่มีไม่เห็น
ไปดิไปดิ
พี่โอเล่นผมผมว่าตรง
ผมเสีย
ไปเปล่า
นั้นเล่นได้นะเว้ย
ไปดิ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 พี่
ผมเสียรถแล้วผมผมผมเสียรถแล้วมารับผมคนหนึ่งม่อนมารับพี่
พี่ได้หมดพี่ได้หมด
ผมมาแล้ว
หน่อยม่อน เฮ้ยมันมาเอาผมมันมาเอาผม
ชิบหาย
ผมผมถอยออกมาผมถอยออกมาทัน
ปล่อยปล่อยเราเอาโพเราเอาโพปล่อยเลย
พี่โอเลยพี่โอ
ผมผมถอยออกมาทัน
พี่บิงรอดไหม
ไอ้ไบร์ทโยนน้ำให้พี่หน่อยไบร์ทโยนน้ำให้พี่หน่อย
รอรอพี่รอ
มองไว้นะ
พี่โอเอารถไปปิดพี่โอเอารถไปปิดให้น้องได้นะเว้ย
เฮ้ยพี่ขึ้นมายิงได้พี่ขึ้นมายิงได้
พี่โอเอารถไปปิดกัน
ไปเลยเคเคเค มันน็อกหนึ่งอ่ะมันน็อกหนึ่งอ่ะ
โดนโดนหัวแตก
มาเอา position มาเอา position
ไปเลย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 ทิ้งผมเลยทิ้งผมเลย
ต้องทิ้งไอ้ปิงว่ะรอโพดีกว่า
ทิ้งผมเลยทิ้งผมเลยผมยื้อให้ละ
ไอ้บ้านบอยมีบ้านบอยมีบ้านบอยมี
ในรถฮอกยิงมา
มอนมอนเก็บรถดีๆมอนเก็บรถดีๆ
บังพี่หน่อยบังพี่หน่อยเอารถบังพี่ก่อนม่อน รอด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 
มอนชุบมอนชุบ พี่โอผมทิ้งน้ำไปแล้วแต่
โอเคมันบังได้ได้บังได้
โอเคโอเค
ผมลืมบอก
ตรงนี้มัน
มีรถเตลิดไปทางมีรถเตลิดไปทางที่เขียว
ติ๊กเหลืองต้องตีเราแน่
โดนแน่
ยิงมาว่ะมันยิงรถ
เก็บรถให้ได้อะม่อนหาทางเก็บรถก่อน ไบร์ทพี่ว่าไบร์ทต้อง
เชื่อผมดิพี่โอมันไม่มาหรอก
ไบร์ทต้องจะซึมไปทางใต้น้ำไหม เพื่อโซนโดนตีอ่ะไบร์ทยังได้รอดอ่ะ
ทำเหมือนเฟดนะทำเหมือนเฟดปะล่ะซูมไปใต้นะเหมือนเฟดปะล่ะรอบที่แล้ว
มาล็อกล็อกบ้านบอยล็อกบ้านบอยได้ปะ
แต่พี่สโมกให้
ผมจะ
พี่สโมกแล้วไบร์ทเราสโมกแตกไบร์ท
ไม่เห็นมินิว่ะ
แต่พี่ล็อกให้เดี๋ยวพี่ล็อกให้ไอ้ม่อนมึงกดเยอะๆเลยไบร์ทรีบไปนะเดี๋ยวข้างหลังมา
ข้างหลังจะมาเล่าข้างหลังจะมาเล่ามันเคลียร์ผมเสร็จแล้ว
ปั๊มยาพี่
อืมอืมอืม
หลังจะมานะ
มาแล้ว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 
อยู่อยู่เอ้ย smoke smoke ให้ให้มีให้มีที่อยู่ก่อนเออ smoke ข้างหน้าให้มีที่อยู่เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขายิงช่วยเรา
โอ้ยเหี้ยหลังยิง
ใจเย็นๆใจเย็นๆเหลือแค่เอลโฟ
พี่โอตรงนี้มี
อืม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 
ตรงนี้มี
ใจเย็นๆเลยม่อนตั้งสติไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรทำอะไรเราได้ ม่อน
เออเดี๋ยวมันพี่พี่พี่ฟังผมนะเว้ย
ม่อนมึงขยับไป
พี่แค่ smoke ปิดข้างหน้า
อ้าวว่าไง
พี่แค่กัน nade อะ
ติ๊กเขียวติ๊กเขียวมี
พี่แค่กัน nade เว้ย
ติ๊กเขียวมี
พี่แค่กัน nade ถ้ามันจะมาชาร์จพี่อะเดี๋ยวแม่งโคตรเจ็บ
เออพี่จริงๆทำไปอยู่ใต้สะพานนั่นนะพี่จริงๆ
ไบร์ทให้น้องไปเล่นกับไบร์ทไหมพี่ห้อยได้นะ
พี่โอ มาผมล็อกบ้านบอยให้ ผม smoke ให้
ไปม่อนไปเดี๋ยวพี่ห้อยให้
ม่อนไป ม่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ย smoke เลย
พอพอ smoke เก็บไว้ไบร์ท smoke เยอะแล้ว
โอเคโอเค
วงมันต้องใช้ smoke วงหน้า
เอ้ามอนไม่ขับรถมา
เอ้า
ไม่มีรถรถไปแล้ว
รถ เอ้า เนี่ยมึงไม่มีสติตรงนี้สัตว์
โอเคโอเคไม่เป็นไร
ไม่มีรถ
ข้างบนมี
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรมอนวันหลังมอนพูดแค่ว่าไม่มีรถแค่นั้นแหละ ไม่เป็นไรครับช่างมันช่างมันเดี๋ยว
รถเคลื่อนรถเคลื่อนขวา
เอาใหม่มอนเก็บ kill feed น้องช่างมัน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อืม
ซีเรียสเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมก็ไงผมวิ่งไปเลย
ดีแล้วดีแล้วพี่โอ๊ตรถมารถมาสะพานรถมาสะพานผม
พี่พี่โผล่พี่เห็นละ
มันอยู่ซ้ายมือพี่ไบค์อ่ะ มันเล่นหินแล้วพี่
ไบร์ทมันโผล่ยังไม่ได้มันโดนบ้านกดไบร์ท
ไม่เออไม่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 พี่ปล่อยไปเลยสักอย่างคนละเล่นมาเลย
เออ พี่เอาบนนะพี่เอาบนนะ
อืมกำลังจัดรถอยู่ มันจะเอาพี่โอนะพี่ไบค์
พี่ยิง <coughs> ปิงพี่ว่าปิงว่าพี่ยิงช่วยพี่โอดีไหม
ไม่ได้
ไม่ต้องไม่ต้องพี่เอาเอง
ด้วย
ปล่อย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 เขาคน
พี่เอาเอง โอ้เฮียติดรถ
<laughs> ติดติดรถ
อืมเนียนเลยพี่ไบค์เนียนไปเลย
มีรถมีรถอยู่ใต้น้ำอยู่ไม่เหรอพี่ไบร์ทให้ไปปั๊มยา
ต้องมาไกลนะ วงเราฝั่งนู้นตีฝั่งนี้แน่นอนพี่รอรับเลย
โอ้โหไบร์ทอยู่สบายเลยว่ะ ไบร์ทเล่นดุได้นะเว้ยเว้ยนะ
มันมีตัวชิดตรงนี้เดี๋ยวพี่
อ๋อเอองั้นเล่นเลย
เก็บฟีดตี้บนอะ เอ โฟ อะเก็บฟีดให้มันหมดเลย
แต่พี่พี่ว่า เอ โฟ ไงก็ตายเว้ยปล่อย เอ โฟ ไปเลยไปเก็บฟีดตรงนี้ดีกว่าเพราะติ๊กเหลืองอะ
ต้องต้องต้องรอต้องรอต้องรอเก็บฟีดไงพี่ต้องรอเก็บฟีดให้ถ้าถ้า
ว่าตัวใกล้ ตัวใกล้ไบร์ทคือใคร
ถ้าถ้าถ้าสมมติว่าหมด ถ้าสมมติหมดไง
อืมอืม
หมดหมดพี่ไบร์ทจะได้ขึ้นได้
เออเราบอกให้ เอ โฟ อ่ะรอวันตายเลยเราเรามาโฟกัสติ๊กเหลืองกับบ้านกันเถอะ
อืม มันมันรอมันตายอยู่
ไงโฟก็ต้องเข้าไว้พี่อาจจะมาทางน้ำด้วยพี่ไว้รอเลยอาจจะมาทางน้ำแหละไอตัวหาเนี่ย
คือพี่รอแค่ เอ โฟ เข้าอ่ะตอนนี้ ไอตัวข้างบนพี่
อืมอืม
ตัวข้างบน
เย็นใจเย็น ไม่มีอะไรไม่มีอะไรกระสุนเฉียว
เฮ้ย
อ้าว
มันยิงเห็นได้ไงวะ
มันลงมาแล้ว
โทษเหรอพี่
ไม่เป็นไรดีแล้ว
ไม่เป็นไร
น่าสู้แม่งไปเลย
เข้าใจ